ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ที่ทำการชาวนาครับ ช่องที่ทำการชาวนาก็สิพามาเบิ่งหลังบ้านลุงเพิ่นนะครับ ว่าหลังบ้านเนี่ยเพิ่นเต็มไปด้วยอาหารครับ เพิ่นมีหยังแหน่ในหลังบ้านเพิ่น เปรียบเสมือนตู้เย็นครับ ตู้เย็นขนาดใหญ่ เก็บบักนาว เก็บบักพร้าว เก็บผลไม้ เก็บปลา เก็บกบไว้ครับ อยากยามใดก็มาเก็บเอาเนาะครับเนาะ ว่าเป็นจั่งใดเศรษฐกิจพอเพียง เพิ่นอยู่หยังจั่งใด เดี๋ยวสิพาไปถามเพิ่นเบิ่งว่า เป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งข้างหลังครับ บ้านเพิ่น สวนเพิ่นเป็นจั่งใด เนาะครับเนาะ ครับ อันนี้ครับ พอดีเนี่ยลุงมันอยู่นี่แหละครับ หวัดดีครับลุง
สวัสดีครับ
แนะนำตัวแหน่ลุง อีหยังแบบบ้านอยู่บ้านไหน
นี่ผมลุงสมศรีนะครับ มานินๆ ก็อยู่บ้านโขงหินนะครับ บ้านโขงหิน ตำบลสะเดา อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็เฮ็ดเกษตรก็ได้ประมาณ 2-3 ปีแล้วครับ
2-3 ปี 2-3 ปีแล้ว
ได้
ครับ
ครับ
มีอาหาร มีหยังหลายอย่างเลยเนาะในสาเนี่ยเนาะ
มีหลายอย่างครับ มี
ครับ เดี๋ยวพา
ปูปลา ครับ มีพอได้กินได้อยาก
ครับ ได้เงินนำบ่ลุง
ครับ ได้ ตัวนี้ยังบ่ทันผลผลิตทั้งออกหลายปานใด กำลังช่วงอันนั้นใหม่ๆ อยู่
ครับ พอได้ใช้ได้จ่ายอยู่เนาะ
นิดๆ หน่อยๆ
ครับ
ออกบ่ทันเต็มที่นะครับ
ครับ ไป เดี๋ยวยางเบิ่งดูมีหยังแหน่ในสวนนี่
ฝรั่งกิมจู มีกล้วย มีมะพร้าวครับ
ครับ อันนี้บักฝรั่งกิมจูนบ่
ครับ กิมจูครับ
ครับ
กิมจูก็บ่หลาย ตัวนี้ประมาณ
ครับ
20 ต้น ต้นข้างล่างยังหลาย
ครับ มีสระอีก บักพร้าวนี่จักปีแล้วลุงนี่
พร้าวนี่ 3 ปีกว่าแล้วครับ
โอ้
3 ปี
3 ปีกว่านี่ก็ถือว่าผ่านครับ เพราะว่าหลายๆ คนก็ปลูกแล้วมันบ่ผ่าน คือหมายความว่าใช้เวลาดนกว่านี้
กำลังเริ่มหน่วย
กำลังออกหน่วยครับ พี่น้องเบิ่งบักพร้าวเพิ่นเนาะครับเนาะ กำลังออกหน่วย ออกหน่วยแล้วก็มี ซุมยังบ่ออกก็มี ครับ
กำลังออกปีแรก
ต้นนี้เนาะครับเนาะ ก็ถือว่าดกนะครับ ต้นนี้กำลังเพิ่งสิออก
ต้นนี้มันมีอยู่ 28 ต้นบ่ 28 ต้น
บักพร้าว 28 ต้นครับ พื้นที่หลายปานใดครับ หลังเฮือนนี่พอไร่บ่
ทั้งเฮือนทั้งหยังมันไร่ 3 งาน
อ๋อ
ครับ ต้นนี้ประมาณไร่เศษๆ นี่แหละ ไร่
ครับ กว่า จะเป็น อันนี้ก็เป็นไร่กว่าๆ เนาะครับเนาะ มีหมดทุกอย่างเนาะนี่เนาะ บักกล้วยก็มี
กล้วย กล้วยน้ำว้า
ครับ กล้วยน้ำว้า อันน้ำแยงน่ะเด้ หยังนั่น ไปเบิ่งดู
ไอ้เรื่องหอยแต่ก่อนเดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว
อ๋อ บ่มีแล้ว
แต่ก่อน
ครับ
กบกับหอยอยู่ด้วยกัน
หัวอาหารนี่ให้กบเพิ่นเขาจะออกมากินบ่นี่ ไปเบิ่งกบเพิ่นดูลุง
เอาให้รอบมันก่อน บ่ได้ให้มาหลายมื้อ
บ่ได้ให้หลายมื้อครับ คือเพิ่นมีกบไว้พร้อมไว้เฮ็ดอาหารไว้หยัง แล้วก็กบเพิ่นก็เลี้ยงค่อนข้างที่บ่ได้เลี้ยงเป็น เป็นพ่อค้านะครับ คือเลี้ยงไว้กิน ครับ เลี้ยงพอได้กิน คือว่าง่ายๆ คือเป็นอาหารหลังบ้านเพิ่นนะครับ เป็นหลังบ้านขนาด
ผมเพิ่นละแยงกันบ่ได้
<laughs> ผู้แน่ก็บ่เป็นหยังดอก มีหยังแน่
หก หก
หกพุ่นน่ะ โอ้ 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 โอ้
เหยียบตะกบ
เห็นบ่ครับ เต้นออกก็มีหลายอยู่
ยังเหยียบตะกบ
ครับ เขาหลีอยู่นำป่า เอาให้หลายเถอะบ่
ให้ทำนี้ก่อน
อ๋อ ครับ
มันบ่ได้กินหลายมื้อแล้วนี่
ครับ เอา เดี๋ยวเขาก็มากินเองเนาะ
ป้องไปก่อน
ครับ
มาอยู่ใน
กบมันหลีอยู่นำป่าครับ อยู่นำหญ้า
ลงข้างล่าง ขึ้นเทิง ขึ้นข้างล่างอะเนาะ อันนี้เนาะ
ครับ ไปเบิ่งบ่อปลาเพิ่นดูครับ เป็นจั่งใด ว่าหลังบ้านเพิ่นมีปลาหยังแหน่ ปลาหยังแหน่ลุง
ปลาดุก ปลานิล
มีปลาดุกปลานิลเนาะครับเนาะ ครับ โอ้โห ปลากำลังหิวเลยครับ โอ้ ปลาจั่งใดจั่งหลายคักแท้ครับ หลายบ่นี่ ไม่มีปลานิล
ปลานิลก็มี ปลาใหญ่
เกลือหลายหม่องมาปาดพี่น้อง ปลามันอยู่ทุกที่ครับ อยู่ไกลๆ พุ่นก็มี ไปย่างไปเรื่อยๆ เลยลุง ปลา ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆ ก็ปกติเกลือปลานี่เฮ็ดจั่งใด หมายความว่าย่างเกลือไปเรื่อยๆ บ่ หรือว่าเกลือจุดเดียวแล้วเขาแล่นมากิน
ย่างไปเรื่อย
โอ้ ย่างไปเรื่อยๆ ครับ เพราะว่าทางพุ่นบ่ลอยมา ผมสังเกตเห็น มุมทางพุ่นบ่ลอยมา
มันงง มันสับสน
อ๋อ ปลา
มันมาบ่ให้มันได้แท้ มันแล่น
ครับ หาตัว เบิ่งเอาปลาพี่น้อง
พอได้กินอยู่
ปลาหลายๆ ครับ
ขึ้นมื้อละ
มันเป็นอาหารครับ คนเฮาทุกมื้อนี่มัน ที่จริงก็ทำงานมาเพื่อซื้ออาหารนี่แหละ บ่แม่นอย่างอื่นหรอกเนาะ
แต่ส่วนมากบ่ให้กินหัวอาหารไป ก็ให้โดนให้กินทีนึง
ครับ
ว่าจะเอาพวกหญ้าหยังลง ตัด พวกหยังตัดลง
ปลานิลมันก็กินได้อยู่ แต่ปลานิลมันสิสู้ปลาดุกบ่ได้ติเนี่ยผมว่า
กินหัวอาหาร
ครับ
กินปลากินสัตว์ กินพืช โอ้ย ปลากินไหนเนื้อ มันก็กินคือกันหมู่พืช แต่ว่ามันบ่มีแนวกินเนาะ
ครับ
จำเป็นต้องกิน กินเพื่อความมีอยู่รอดของมัน
เออ คือปลากินพืชมันกินหัวอาหารปลาดุกได้อยู่ แต่ว่า
อันบ่กินก็อยู่บ่รอด มัน
ครับ กินบ่รอด
ตามได้หัวอาหารมา กินหญ้ากินดินหาคือกัน
เบิ่งเอาปลาครับ ปลามันอยู่หลายที่หลายหม่อง ปลาดุกมีแต่ตัวใหญ่ๆ ตินี่
แต่ก่อนนี่เอาขึ้นเทื่อละ 10 โล 10 โล แหหนึ่ง 10 โลเลยเหรอ เดี๋ยวนี้
เฮ็ดจั่งใดไปขายไสล่ะครับ บัดนี้ขายนำรอบหมู่บ้าน
เพิ่นสั่ง เพิ่นสั่งมาก็
ทุกมื้อนี้บ่ค่อยได้เอาขึ้นแล้วเนาะลุง
บ่ได้เอาขึ้น เพราะว่ามันมีเวลาคาดยากหลายอย่าง
เฮ็ดหลายอย่าง
เรื่องรับจ้างกรีดยางนำเด้ก็มัน เริ่มอิ่มแล้ว
บ่อิ่มง่ายดอก หว่านลงไปมันเลย หว่านไปทางพี้นำ ผมงงเลยยังบ่เห็นปลานิลน่ะนี่
ปลานิล
สงสัยสู้ปลาดุกบ่ได้
ย่านปลาดุก
ครับ ย่านปลาดุก
ปลานิลไอ้ธรรมชาติ
เลี้ยงนำกันไปเลยเนาะ
เลี้ยงนำกัน โดนให้กินทีหนึ่ง ให้กินอยู่บ่ได้
สระนี่ขุดไว้ดนแล้ววะครับนี่
กำลังขุดได้ 2 ปีสระ
อ๋อ ขุดได้ 2 ปี
ครับ
ปลาดุกนี่พอดีเหลือง
ปลูกก่อนขุดสระอีก
ครับ บัดนี้ก็มาเบิ่งเอาขอบสระเพิ่นนะครับ เต็มไปด้วยต้นกล้วย ต้นกล้วย ถัดไปก็เป็นต้นบักพร้าว แล้วไอ้หม่องผาแยงนี่อิหยังนี่ครับนี่
แต่ก่อนไอ้พ่อพันธุ์แม่กบนี่
อ๋อ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบ
แต่ก่อน ไป พ่อกบหลาย
ครับ ตอนนี้บ่หลายส่ำเก่าแล้วเนาะ
บ่หลายส่ำเก่า
เอาไปเบิ่งทางพุ้นมีหยัง บักสีดา พาผมไปเบิ่งบักสีดาได้นะ
เทิงนะ
ครับ ตามมานะพี่น้อง เบิ่งอาหาร เบิ่งกบ เบิ่งปลาแล้วก็ ต่อไปก็เบิ่งผลไม้ครับ มีทั้งบักกล้วย มีทั้งบักพร้าว กะยามกับข้าวกับหยัง ยามหายากๆ ก็แล่นมาข้างหลังบ้านเลยเนาะครับเนาะ
ยามเขามีกับข้าวดีๆ ก็นี่แหละ เอาตัวนี้แหละไปกิน
พออยู่ได้
พออยู่ได้
ประมาณว่าตู้เย็นเคลื่อนที่ ยามอยากกินบักไม้บักหยังก็ประหยัด บ่ต้องไปซื้อ กินเท่าที่เฮามีนั่นล่ะ มีบักฝรั่งกิมจู มีหยังบักนาว บักพริกก็มีอยู่ในสวนเพิ่นเนี่ยครับ มีข่า อันนี้ก็เป็นคลองใส่ไก่นะครับ คลองน้ำ
ตักน้ำ ไอ้น้ำใส่ข่ามันไหลมา มันรวมไป
นี่ มันรวมไปนี่ คือตอนนี้ก็
ยังบ่ทันมีน้ำ
ยังบ่มีน้ำ มันหน้าฝน ก็เขาจึงสิไหลมา
มีหมากมีลิ้นฟ้า
ครับ
เพกา ข่า
นะครับ
ข่าแดง ข่า เออ ฝรั่งไอ้แป้นสีทองอะนะ
ฝรั่งก็มีสองพันธุ์แม่นบ่ครับ มีแป้นสีทองกับอัน มีอยู่สี่ต้นเนาะครับเนาะ
อร่อยหน่วยต้นหนึ่ง
หน่วยใหญ่แฮงเนาะ แป้นสีทอง
สีทอง
ครับ
กำลังห่อ
อันนี้เพิ่นกำลังห่อครับ กำลังห่อแล้วก็
กำลังห่อ
เบิ่งหน่วยมันหยังก็หน่วยใหญ่อยู่พอสมควร
ใหญ่ รุ่นนี้นี่ 3 หน่วยกิโล
ครับ
หน่วยละ 3 ขีด บางทีก็ 2 หน่วยกิโลก็มี
ครับ มาเบิ่งทางนี้ก็เป็นต้นบักนาวครับ คือบักนาวนี่ก็ดกอีหลี
ครับ ไอ้ตัวนี้เพิ่นขายรับซื้อโลละ 25 บาทบ่ เอาไปส่งเพิ่น
แต่เฮาเบิ่งใกล้ๆแล้วเฮาสิเห็นแต่บักนาวครับ เห็นเป็นหน่วย บักนาวนี่ดกอีหลี
ตัวนี้เป็นพิจิตร ตัวนั้นมันเป็นมะนาวอันนั้น มะนาวน้อย
ครับ อันซุมนี้แป้นพิจิตร
ครับ
พุ่นน่ะ
เป็นพิจิตร
ทางเทิงก็มีบักฮุ่งครับ
หุง
ตู้เย็น
อุ้ย มัน
ตู้อาหาร
ตอนไหนอยู่นี่ บ่ได้มาเบิ่งดู
บ่ เบิ่งเอาบักนาวนะครับ อันนี้แป้นพิจิตรเนาะ มันดกอีหลีครับ ดก
ดก ดก
เป็นบักนาวที่
น้ำหลาย
น้ำหลาย แล้วก็เป็นบักนาวที่ปลูกนี่ปลูกลงดินเลยเนาะครับ บ่ได้ใส่ท่อเนาะ
บ่ได้ใส่ท่อเลย ธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเลย มีแต่บักนาวครับ ดกอีหลี
4 ปีแล้วนี่ 4-5 ปีแล้วบักนาว
ครับ มันมีผลดีจังไดล่ะครับ อันนี้มันทน
ต้นมันหากินไป หากมันหากินได้ใกล้นะ
บักนาวนี่รอบทิศทางนะครับ หลายอีหลี ดกอีหลี มีแต่ต้นบักใหญ่
ปลูกอ้อมบ้านเลย
ปลูกอ้อมบ้านเลย ข้างหลังก็คือบ้านเพิ่นครับ อยู่แบบพอเพียงอีหลีเนาะ จั่งซี้ล่ะครับ ทุกมื้อก็ทำงานก็ทำเพื่อมาซื้ออาหาร แล้วเฮาสิไปซื้อเขาเฮ็ดหยังในเมื่ออาหารเฮามีอยู่ ประหยัดบ่ลุง
ประหยัดได้หลายเติบอยู่ครับ ก็ซื้อแค่อาหารที่เฮาเคยอยากกินหยังใหม่ๆ เฮาก็ขายตัวนี้แล้วไปซื้อเอา
ครับ ซื้ออย่างอื่นมาเสริมเอาเนาะ
ครับ
ครับ มีหมาก มีหลายต้นตัวนี่หมากนี่
หมากครับ
อันนี้เป็นหมากพันธุ์เตี้ยเนาะครับ
มีหมากเตี้ย
มันมีอีกมุมหนึ่ง เดี๋ยวย่างไปในหมากนี่ครับ ไอ้ผู้เพิ่นเข้ามาชมเบิ่งช่องที่ทำการชาวนานี่ ป๊าดโธ่ครับ หมากพันธุ์เตี้ยปลูกได้โดนส่ำใดครับนี่ หมายความว่า
กำลังได้ 2 ปี
อ๋อ ปลูก 2 ปีออกหน่วยเนาะ
3 ปีนี่
ต้นเตี้ยๆครับ คือหน่วยมันนี่อยู่ประมาณหน้าเอิกคน
นี่บ่ได้ปลูกดอก ไอ้มันหล่น
อ๋อ
ต้นตะกอนหล่น ครับ ต้นอยู่นี่ต้นหนึ่ง
อันนี้อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้กำลังออกคือกัน
ต้นเตี้ยต้นตัดถิ่มมันหล่นออก
ครับ
ปลูกใหม่มันเกิดใหม่ เกิดเองใหม่
ครับ
ตัวนี้พาเขาเกิดเองนะ เดี๋ยวเอามา
เกิดขึ้นเอง
เกิด
ทางนี้ก็มีบักนาวอ้อมบ้านเลย
นาวอ้อมบ้าน
ทางนี้ก็หมากคือกันครับ อันนี้เป็นหมากพันธุ์สูงแม่นบ่
พันธุ์สูง หมากกำลังมีราคาช่วงนี้
ครับ แม่นแม่น
หาซื้อ โอ้ย ถามหาแต่หมาก
นี่คือต้นบักนาวครับ ผมกำลังลอดมาในสวนบักนาว นี่ก็คือหลังบ้านเพิ่น โอ่งน้ำหลังบ้านเพิ่น ครับ เดี๋ยวพอแล้วล่ะ อันนี้มีพุ่นนะ เบิ่งหมากกำลังออกหน่วย หมากนี่ก็ราคาดีครับ เขารับซื้อนี่ ถ้าจริงๆ ถ้าหมากแห้งนั้น โลละ 400 พุ่นเด้ครับ โลละ 400 หม่องเขาเจ้าซื้อ ของเขามีหลายนะ ถ้าเต็มหกล้อนี่มันสิได้อยู่ประมาณแสน แสนเงินครับ ได้เงินแสนเลย อันนี้ครับ ทั้งบักหุ่งทั้งหยังครับ เพิ่นเฮ็ดหยังกินเนาะครับ
แกงหน่อไม้
<laughs> ตำข้าวเบือ ตำข้าวเบือ
ยานางก็อยู่นี่แหละ
ยานางก็มีแล้ว ยานางก็อยู่นี่ ครับ อยู่แบบเรียบง่ายแบบจังซี่ล่ะเนาะครับเนาะป้า ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวมื้อใหม่สิพาเพิ่นไปเบิ่งอัน ของลุงนี่แหละ เพิ่นยังมีอีกหม่องหนึ่ง พื้นที่ประมาณ 1 ไร่ครับ ปลูกกล้วย ปลูก
ฝรั่ง
ฝรั่งกิมจูครับ เราไปเบิ่งคลิปหน้าครับ ครับผม ส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม ลุงมีหยังสิเว้านำเพิ่นบ่ ให้ข้อคิดผู้เข้ามาเบิ่งช่องที่ทำการชาวนาเนี่ย
ครับ ซุมื้อก็เนาะครับ เกษตรบ้านเฮาเนาะครับ พึ่งพาปุ๋ยเคมีเนาะครับ มันก็ยากอยู่ดอก มันแพงนะครับ สอบหนึ่งก็ 1,000 กว่าบาทนะครับ ยาก ลงทุนสูง ต้องได้ฉีดยา ยาก็แพง ยาฆ่าหญ้าก็แพง เป็นเท่าไหร่ กิโลละเป็นพันนะครับ เดี๋ยวนี้
1,300
1,300 ยาก็แพง ปุ๋ยก็แพง มันเป็นหยังที่แพงทุกอย่างในช่วงนี้ครับ
แล้วก็บ่เป็นผลดีกับสุขภาพนำ ของลุงนี่อินทรีย์บ่
ครับ ผมก็คือใส่ปุ๋ยหมัก ใส่หญ้า เอาหญ้าหมัก หญ้าก็ไปใส่ ส่วนมากก็เอาหญ้าหมักใส่ ใส่ต้นกล้วย ใส่พืชสวนทุกอย่างในสวนเฮานี่ครับ
ครับ
ใส่พวกหญ้าหมัก ใส่หยังใส่ แล้วก็ใส่ขี้ไก่เนี่ย เคมีนี่แทบสิบ่ได้ใส่เลยนะครับ ก็มีนิดหน่อย
มีนิดหน่อยเนาะ เล็กๆน้อยๆ
นิดหน่อย ว่าบ่มีเลยก็บ่แม่น ก็มีนิดหน่อย ครับ แต่ก่อน เดี๋ยวนี้เริ่มเซาใส่แล้วครับ เพราะมันเริ่มใหญ่แล้วก็เริ่มปล่อย
ตอนนี้คือมีสวนกล้วยกับสวนบักฝรั่งกิมจูอีกอยู่เนาะ ประมาณไร่หนึ่งเนาะครับ
ครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะ ให้พาไปเบิ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
สำหรับมื้อนี้ก็ขออำลาส่ำนี้ก่อนเนาะครับลุงเนาะ
ครับ
ครับผม ครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ